สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำ การลงทุนโปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลยตอน D-Wave Quantum ปลดล็อกโลกใหม่ ด้วยหุ้นแห่งอนาคต น่าลงทุนจริงดิ เคยจินตนาการไหมคะว่า เราจะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดในโลกได้ในพริบตา ปัญหาที่คอมพิวเตอร์ธรรมดาไม่ว่าจะแรงแค่ไหน ก็ยังต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปีถึงจะหาคำตอบได้ เช่น การพัฒนายาใหม่ๆ ที่ตรงจุดการออกแบบวัสดุที่เบาและแข็งแกร่งอย่างไม่เคยมีมาก่อน หรือการจัดการเส้นทางการขนส่งให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในเครือข่ายที่ซับซ้อนมหาศาล ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ ใช่ไหมล่ะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ มีบริษัทหนึ่งที่กำลังพยายามทำให้จินตนาการเหล่านี้เป็นจริง นั่นก็คือ D-Wave Quantum Solutions เจ้าของหุ้นรหัส QBTS ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการเทคโนโลยีและตลาดหุ้น วันนี้ Wealth Thinker จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปเจาะลึกว่า D-Wave คือใคร ทำอะไร และที่สำคัญที่สุดมันน่าลงทุนจริงดิ ไปดูกันเลยค่ะ ทำความรู้จัก D-Wave Quantum และโลกของ Quantum Computing ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่า Quantum Computing กันก่อนค่ะ คือฟังดูยากใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ จะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะ ปกติแล้ว คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแล็ปท็อปหรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ว่าแรงๆมันทำงาน โดยใช้บิตซึ่งก็คือสัญญาณไฟฟ้าที่มีค่าเป็นศูนย์หรือหนึ่งเท่านั้น เหมือนสวิตช์ไฟที่เปิดหรือปิดได้แค่สองสถานะ แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์มันเจ๋งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันใช้สิ่งที่เรียกว่าคิวบิต คิวบิต ซึ่งไม่ใช่แค่ศูนย์หรือหนึ่งอย่างเดียว แต่เป็นได้ทั้งศูนย์ หนึ่ง และเป็นทั้งศูนย์และหนึ่งพร้อมกัน ในเวลาเดียวกัน หรือที่เรียกว่าภาวะซ้อนทับ Superposition ฟังดูงงใช่ไหมคะ ลองจินตนาการถึงเหรียญที่กำลังหมุนอยู่บนอากาศค่ะ มันไม่ใช่หัวหรือก้อย แต่เป็นทั้งหัวและก้อยในเวลาเดียวกัน จนกว่ามันจะตกลงพื้น คิวบิตก็ประมาณนั้นเลยค่ะ ด้วยความสามารถพิเศษนี้ทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลลัพธ์ข้อมูลได้มหาศาล อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มันสามารถลองผิด ลองถูกกับทุกความเป็นไปได้พร้อมกัน เปรียบเสมือนเรากำลังหาทางออกในเขาวงกต ถ้าคอมพิวเตอร์ธรรมดาต้องลองไปทีละทาง กว่าจะเจอทางออกก็อาจจะเหนื่อยแหก แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถสำรวจทุกเส้นทางในเขาวงกตพร้อมกันในคราวเดียว ทำให้เจอทางออกได้เร็วขึ้นมาก แล้ว D-Wave ล่ะ ทำอะไรแตกต่าง D-Wave ไม่ได้สร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์อเนกประสงค์ เหมือนที่ Google หรือ ไอ บี เอ็ม กำลังทำนะคะ แต่ D-Wave เน้นไปที่ Quantum Annealing Quantum Annealing ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของ Quantum Computing ที่เชี่ยวชาญเป็นพิเศษในการแก้ปัญหาด้าน การหาค่าเหมาะสมที่สุด Optimization Problems พูดง่ายๆ คือ เก่งมาก เรื่องการหาทางเลือกที่ดีที่สุด จากตัวเลือกจำนวนมหาศาลที่ซับซ้อนสุดๆ นั่นเองค่ะ เหมือนเป็นสุดยอดสมองกลที่ถูก train มา เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะทางที่ยากโคตรๆ D-Wave ทำอะไรใช้แก้ปัญหาอะไรได้บ้าง มาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังคงสงสัยแล้วว่า แล้วไอ้เจ้าเทคโนโลยีสุดล้ำนี้ มันเอาไปใช้จริงได้ยังไง D-Wave ได้ทำงานร่วมกับบริษัทใหญ่ ๆ ทั่วโลก เพื่อนำ Quantum Annealing ไปใช้แก้ปัญหาทางธุรกิจที่แท้จริง ขอยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งและ supply chain คุณผู้ฟังเคยไหมคะ ที่ของที่เราสั่งกว่าจะมาถึงใช้เวลานานมากๆ หรือบริษัทต้องปวดหัวกับการจัดเส้นทางรถส่งของเป็นร้อยๆ คัน ให้ประหยัดน้ำมันที่สุด และถึงจุดหมายเร็วที่สุด D-Wave เข้ามาช่วยได้ค่ะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Volkswagen เคยใช้เทคโนโลยีของ D-Wave เพื่อปรับปรุงเส้นทางการเดินรถแท็กซี่ในกรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกสทำให้รถแท็กซี่สามารถรับส่งผู้โดยสารได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดเวลาและเชื้อเพลิง นี่คือการหาเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด จากตัวเลือกที่เป็นไปได้หลายล้านล้าน เส้นทางในพริบตา ตัวอย่างที่ สอง หรือแม้แต่การจัดการตารางเที่ยวบินของสายการบิน ที่ต้องคำนึงถึง ลูกเรือ เครื่องบินสนามบิน และเวลาต่างๆ ทั่วโลก ควอนตัมคอมพิวติ้งสามารถหาตารางที่ลงตัว และมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ ช่วยลดความล่าช้า และประหยัดค่าใช้จ่ายมหาศาลค่ะ สอง การค้นคว้ายาและวัสดุใหม่ๆ การพัฒนายาหนึ่งตัวใช้เวลานานเป็นสิบสิบปี และใช้งบประมาณมหาศาล เพราะต้องทดลองสารเคมี นับไม่ถ้วนกว่าจะเจอตัวที่ใช่ ตัวอย่างที่ สาม D-Wave ได้ร่วมมือกับบริษัทเภสัชกรรม เพื่อจำลองการทำงานของโมเลกุลต่างๆ เพื่อค้นหาส่วนประกอบยาใหม่ๆ ที่มีศักยภาพในการรักษาโรคได้เร็วยิ่งขึ้น จากที่เคยต้องใช้เวลาหลายปีกับการทดลองในห้องแลบ D-Wave อาจช่วยย่นระยะเวลาให้เหลือเพียงไม่กี่เดือนหรือสัปดาห์ ซึ่งหมายถึงชีวิตผู้คนจำนวนมากที่จะได้รับการช่วยเหลือเร็วขึ้น ตัวอย่างที่ สี่ นอกจากยาแล้ว ยังมีการออกแบบวัสดุใหม่ๆ ที่มีคุณสมบัติตามต้องการเช่น แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือวัสดุที่ทนทานเป็นพิเศษสำหรับอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ สาม การเงิน และการลงทุนในตลาดหุ้นที่ซับซ้อน ความผันผวนของราคาและตัวแปรมากมายทำให้การตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องยาก D-Wave สามารถช่วยในการสร้างแบบจำลองทางการเงินที่ซับซ้อน การบริหารความเสี่ยง หรือการจัดพอร์ตการลงทุนที่ให้ผลลัพธ์ตอบแทนสูงสุด ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งเป็นปัญหา Optimization ที่ Quantum Annealing ถนัดมาก ๆ ค่ะ แล้ว D-Wave น่าลงทุนไหม มีอะไรน่าสนใจ และอะไรที่ต้องระวังบ้าง มาถึงคำถามสำคัญที่นักลงทุนอยากรู้ D-Wave QBTS เป็นหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรม Quantum Computing ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเกิดใหม่ที่มีศักยภาพสูงมาก แต่ก็มีความเสี่ยงสูงมากเช่นกันค่ะ อะไรที่น่าสนใจ Pros ผู้บุกเบิกเทคโนโลยี D-Wave เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกด้าน Quantum Computing โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาย Quantum Annealing ที่มีประสบการณ์ยาวนาน และมีโซลูชันที่ใช้งานได้จริงในปัจจุบัน ตลาดใหญ่ในอนาคต หากเทคโนโลยี Quantum Computing เติบโตเต็มที่ ตลาดจะใหญ่และมีมูลค่ามหาศาลมาก บริษัทที่สามารถยึดพื้นที่ได้ก่อน ย่อมมี โอกาส พาร์ทเนอร์ระดับโลก D-Wave มีพาร์ทเนอร์และลูกค้าที่เป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกหลายแห่ง เช่น Google Lockheed Martin Volkswagen ซึ่งเป็นการยืนยันความน่าเชื่อถือและศักยภาพของเทคโนโลยี แก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้จริง เทคโนโลยีของ D-Wave สามารถแก้ปัญหา Optimization ที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไป ซึ่งสร้างคุณค่าทางธุรกิจได้อย่างมหาศาลในอนาคต อะไรที่ต้องระวัง Cons Risk อุตสาหกรรมเกิดใหม่ และยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น Quantum Computing ยังเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ ยังต้องการการวิจัยและพัฒนาอีกมาก เพื่อไปสู่การใช้งานที่แพร่หลาย ซึ่งหมายถึงค่าใช้จ่าย อาร์ และ ดี ที่สูงลิบและยังไม่มีกำไร เป็นกอบเป็นกำในระยะสั้น การแข่งขันสูงและไม่แน่นอน มีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายแห่ง เช่น ไอ บี เอ็ม Google Microsoft ที่กำลังลงทุนมหาศาลในด้าน Quantum Computing และแต่ละเจ้าก็มีแนวทางพัฒนาที่แตกต่างกัน D-Wave ซึ่งเน้น Quantum Annealing อาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักว่า วิธีของตนจะสามารถแข่งขันกับควอนตัมคอมพิวเตอร์อเนกประสงค์ในระยะยาวได้หรือไม่ ความผันผวนของหุ้น ด้วยความที่เป็นหุ้นเทคโนโลยี อนาคตที่ยังไม่ทำกำไร หุ้น QBTS จึงมีความผันผวนสูงมาก ราคาอาจขึ้นลงตามข่าวดีข่าวร้ายหรือความคาดหวังของตลาดได้ง่าย ความซับซ้อนของเทคโนโลยี การทำความเข้าใจ เทคโนโลยี ควอนตัมคอมพิวติ้งนั้น ยากมาก ทำให้การประเมินมูลค่าบริษัท หรือศักยภาพในอนาคต เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับนักลงทุนทั่วไป โซนาเขาเท D-Wave Quantum Solutions QBTS คือบริษัทที่น่าจับตามองมาก ๆ ค่ะ เป็นเหมือนผู้บุกเบิกที่กำลังพาเราเข้าสู่ยุคใหม่ของการประมวลผล แต่มันก็เหมือนกับการออกสำรวจดินแดนใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสทอง แต่ก็ซ่อนเร้นอันตรายและความไม่แน่นอนไว้มากมาย สำหรับนักลงทุนที่สนใจหุ้นตัวนี้ ต้องยอมรับว่ามันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากค่ะ ไม่เหมาะกับทุกคน แต่เหมาะกับผู้ที่เข้าใจในเทคโนโลยี และพร้อมที่จะรับความเสี่ยงได้สูงมากๆ เพื่อหวังผลลัพธ์ตอบแทนมหาศาลในระยะยาว เพราะหาก D-Wave สามารถทำให้เทคโนโลยีนี้เป็นกระแสหลักได้สำเร็จจริง ๆ ก็อาจจะพลิกโฉมโลกของเราไปตลอดกาลเลยทีเดียวครับ แต่ย้ำอีกครั้งว่าต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเอง ก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ